สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ มาพร้อมหมอนุชเบิกบานเหมือนกัน <laughs> หมอนุชแม่นยำเฉียบขาดนะคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันจะมาเกริ่นเรื่องราศีธนูใช่ค่ะ ราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีนักปราชญ์
อื
เป็นราศีที่ปกครองบ้านเมือง
ม
เป็นราศีที่มีเสน่ห์ที่ความรู้ความคิด
อื ม
ทำเพื่อส่วนรวมส่วนมากจะเป็นคนใจบุญอยู่ราศีนี้
อ่าใช่ใจเย็นด้วย
ใจบุญใจบุญเพื่อส่วนรวมเป็น
ใจเย็น ใจบุญใจดีใจเย็น
อืม
อ่า
เขาคิดถึงส่วนรวมเป็นเป็นหลัก ส่วนมากจะเจอคนนักบุญอยู่ราศีธนูเยอะ
คนสวยคนหล่อเพียบเลยนะคะราศีนี้
ใช่ค่ะส่วนมากจะทำเพื่อส่วนรวมมีมีพิธีกรหลายคนนะ อย่างคุณบุ๋มนี่นะ ก็ราศีธนูนะ
อุ้ยนี่ไงอีกคน คุณอ้ำพัชราภา
อืม
ราศีธนูเกิดวันที่ห้า
คนราศี ค่ะคนราศีธนูจะเป็นคนที่ทำเพื่อบ้านเมือง
ค่ะ
เพื่อส่วนรวมเขาจะแจกคนแจกนั่นแจกนี่เขาจะเลี้ยงคนยากคนจน ส่วนมากจะเป็นคนราศีธนู
อืม
เขาจะเป็นคนมีความรู้
ค่ะ
เป็นคนมีความรู้คู่คุณธรรม และเป็นคนเสียสละสูงมาก แต่วันวันนี้เป็นเดือนเมษา
อุ้ย อีอีอีกคนก็พระเจ้าอยู่หัวของเราในหลวงรัชกาลที่เก้าไงคะ
ใช่ใช่
อ่า
ที่ทำเพื่อส่วนรวม
ใช่ใช่ใช่
นะคะทำเพื่อส่วนรวมพวกนี้จะไม่ค่อยคิดถึงตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จะเสน่ห์ของเขาอยู่ที่เขาเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อสังคมและเพื่อส่วนรวม
โอ้อันนี้จริงนะดาดาราราศีธนูเยอะมากเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ขอแสดงความยินดี ยืนหนึ่งในเรื่องเงิน
อื
ราศีธนูเดือนเมษายนเป็นราศีที่ยืนหนึ่งในเรื่องการเงิน
ม เป็น
เหมือนว่าแหล่งเงินหรือโอกาสเข้ามาหาเขานะคะ เหมือนจะมีโปรเจกต์อยากจะลงทุนนั่นลงทุนนั่นนี่นะ เป็นช่วงที่ว่าโอกาสมา แล้วก็เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน หรือเป็นช่วงที่ได้รับการ support จากคนรอบๆข้าง
อืม
เป็นช่วงที่เหมือนว่าอยากจะมีลูกมีเต้า ถ้าคนมีครอบครัวนะ
ค่ะ
อยากจะมีลูกอยากจะเริ่มต้นครอบครัว หรือมี product มีโปรเจกต์อยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเอง อยากจะลงทุน อยากจะนำเงินมาลงทุน เป็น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 เดือนที่มีแหล่งรู้แหล่งเงินน่ะ เงินจะเข้ามานะเข้ามาหลายๆทาง
อืม
เป็นช่วง product เป็นช่วงที่
อ้าว เป็นเป็นราศีที่น่าอิจฉาอีกแล้วสิ
นะนี่ใช่ค่ะยืนเรื่องสตางค์ค่ะ
<laughs> อิจฉานะเนี่ย
เรื่องการลงทุน การต่อยอดเงิน ก็ถือว่าการต่อยอดเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น product ที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเดือนที่อย่าไปไว้ใจใครมาก หรืออย่าไปฝากความหวังไว้กับใครมาก
อืม โอ้โอ้ลืมไปหลานชายหมวยที่น้องน้องไนท์อ่ะเขาก็คนราศีธนู
อืมอืม อ่า
เนี่ยเขาเกิดวันที่ห้าด้วยนะคะ ปีห้าห้า
อ๋อ
ตองห้า
เยี่ยม
วันที่ห้า
ผู้ใหญ่หนุนเต็มที่
น่ะ เด็กคนนี้ไปไหนคนก็รักร้านร้านนู้นอ่ะ
ใช่ อืม ผู้หลักผู้ใหญ่
ไอ้น้องน้องไนท์ที่เล่นคลิปกับคุณยายบ่อยๆนะคะ นั่นหลานชายละไอ้หล่อๆนั่นแหละค่ะหืล่อๆและใจบุญด้วย
รอๆนั้นใช่ไหม อ ม โอ้โห
เด็กคนนี้เป็นเด็กใจบุญ
เขาเขามีบุญเขามีของมาแต่อดีตชาติแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเขามีของ ส่วนมากคนราศีธนูจะเป็นคนหัวโบราณ
อ่า
เป็นคนที่แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ค่ะ
เป็นคนที่แต่งตัวสังเกตราศีธนูเดินเข้ามาเขาจะแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
ใช่ท่าน
เขาเหมือนจะว่าโบราณก็ไม่ใช่
ไม่
จะว่าทันสมัยก็ไม่เชิง
แต่เขาไม่มีใครทำได้เหมือนเขาเหมือนกัน
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเขาจะแต่งตัวมีเอกลักษณ์สำหรับราศีธนู
หลานชายหมวยนะอายุแค่นั้นน่ะเขาจะแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ไม่ใช่สิ่งที่เขาใส่เขาไม่ใส่เด็ดขาด
เขาเป็นคนรักษาเกิดมาเพื่อรักษาบ้านเมืองนะจะทำเล่นไปนะ
อืม อุ้ยเขาเกิดมาหนุนดวงหมวยด้วย
หนุนสิ
เด็กเด็กคนเนี้ย เขาเกิดมาปุ๊บให้โชคหมวยแล้วก็ พอพูดได้ก็ให้โชค ไปกำลอตเตอรี่เข้ามากำเป็นปึ้งเลย
อืม
พอเราไปจ่ายพอเราเราก็อายเขาต้องเอาทั้งหมด
โตขึ้นเขาจะรับใช้บ้านเมือง
ถูกทุกใบนะคะ
โตขึ้นเขาจะรับใช้บ้านเมือง เพราะคนกลุ่มนี้เขาเขามาเมื่อเขาจะมาปกครองดูแลความทุกข์สุขของประชาชน
อืม อืม เอาเราว่าอย่างน้อยๆก็มีหลานชายเป็นราศีธนู
ราศีธนูเป็นราศีที่อ่านิดหนึ่ง อย่าใจร้อนเพราะว่าราศีธนูจะทำอะไรรวดเร็วเพราะเขาคิดไวพอคิดไวเขาก็ทำอะไรรวดเร็วเขาจะคิดเร็วแล้วก็ทำทันที
แต่สมองดีจริงนะ ดู สมองดีจริงดูเขาเล่นคอนเทนต์กับหมวยหมวยไม่เคยสอนเลยนะเขาเล่นเองเขาหมดเลย
อืม อืม อืม
อ่า
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็เอ่ออย่าไปฝากความหวังไว้กับใครนะคะช่วงนี้อย่าเพิ่งไว้ใจคนอื่นนะแต่ว่าโอกาสด้านการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาเขานะคะ
เอานะคะ
แล้วก็พี่จะจัดว่าเป็นราศีที่น่าอิจฉาราศีหนึ่ง
เอานะอิจฉานะอิจฉา
อืม
ท่านราศีธนูคะอย่าไปไว้ใจคนอื่นนะคะ
อืม
ไว้ใจตัวเองให้มากๆ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะขับรถขับราให้ระมัดระวังนิดหนึ่งอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าเขาเป็นราศีธาตุไฟเพราะช่วงนี้ธาตุไฟแรงมากนะไม่เป็นปัญหาหรอกแค่มีสติเล็กน้อยพอค่ะ
อื ม ค่ะ อืม อืม อืม
สุขภาพจะมีปัญหาขาหัวเข่าโคนขาจะมีปัญหาปวดหลังปวดขา ปวดสะโพก
อืมแล้ว
แถว
แล้วความรักเขาเหรอคะ
ความรักก็ถือว่าเป็นความรักก็ ถ้าไม่เสียนะคะความรักก็โอเคนะสำหรับราศีธนูนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปปักใจค่ะใครมากดูดูไปก่อนช่วงนี้กำลังมีเสน่ห์
บางคนบางคนเขาก็อกหักไปแล้วนะคะอันนี้คือเริ่มใหม่นะคะเดือนนี้
นานเริ่มใหม่ค่ะรีบเริ่มใหม่แต่ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ
อืม เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อย่าเพิ่งไปเชื่อใช่ไหมคะก็คืออย่าไว้ใจคนเหมือนกับหมอเตือนนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าไปไว้ใจใครอย่าไปฝากความหวังไว้กับใครรวมทั้งเพศตรงข้ามด้วย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็หมอนุชแม่นยำเฉียบขาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกเรื่องใครอยากรู้อนาคตใครอยากรู้ล่วงหน้าต้องโทรหาหมอนุช
แม่นยำเฉียบขาด
แม่นยำเฉียบขาดแล้วก็หมวยจะใส่เบอร์โทรใต้ลิงก์แล้วก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์นะคะทุกคนแชทหาหมวยได้เลยนะคะทั้งช่องหมวยแล้วก็เวลาหมวยลงเฟซหมวยจะแท็กหมอนุชก็เข้ามาเป็นเพื่อนหมอนุชได้เลยนะคะ เข้ามาแบบว่า อยากทักส่วนตัวเลยก็ได้ไม่ผ่านหมวยเลยก็ได้นะคะ
อืม
ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอยากผ่านหมวยก็หมวยก็จะบอกให้มาหาหมอนุชอยู่ดีนะคะ
จ้า
งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ